สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม กับผู้บ่าวไทยบ้านไทยบ้านอีหลีนะครับ บ้านได้เลยนี่ <laughs> อืมนี่ครับบรรยากาศดีเนาะธรรมดาแหละครับจวดอย่างเดียวครับผม
สามสามไซ้
โอ นี่ครับ ผมมื้อนี้ผมได้หมูมาก้อยอีกแล้วครับ
สามวันซ้อน
นี่ครับ
จัดหนักลูกบ้านแค่ โอ้ขนาดนั้นไม่ใช่ ของแท้ไหม ของจริงเลยอะ
นี่ครับ ตับกระทึกสด
หมูแปะได้เขาว่า
โอ้ยอย่ามาใส่อย่ามาใส่
บอกของเราอ่ะ
ว่างเลยล่ะ
ต้นเมียเพิ่นหลับ เดี๋ยวจะขึ้นไปหาอยู่เด้อก็เลยว่างให้
มาบอก
อืม
มาห้องมานี่เพื่อน โอ้พี่อาคน
เอาเอาแบบฟักนะครับ
เอาแต่ฟัก
อืม
เดี๋ยวไปให้หน่อยให้หน่อยให้หน่อย
คั่นเลือด ใส่เลือด
ใส่เลือดเลือดเลือด
อืม
โอ้แบ่งไฟตุ่มบ่บ่บ่ตุ่มบ่
บ่บ่เอาแต่พวกที่เฮาสิอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวเอาของหน้าวันของหน้าฮอตยำ
โอ้สิบ่ต้องใส่บี
ไผดีครับเนี่ย
ต้องมาเอาไปครับไปครับ
โอ้น่ารักอีกแล้ว <laughs> เจ้ารูปครับมื้อนี้
เจ้าลูกเจ้าลูกเจ้าลูก เจ้าภาพ
สวัสดีครับเซฟไซครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยทำไมน่ารักอย่างนี้
คะแนนเต็มร้อยเอาไปเลยร้อยห้าสิบ
เออ
บอกร้อยเดียวมันหน่อยเอาร้อยห้าสิบ
เลยครับ
เอาไม่ไม่มาใส่มือสภาพเนี่ยมันแม่ก็ระดับนะ
โอ้นี่ครับ ก้อยหมูแบบฟักครับผม รอยเลือดนะครับ
เลียดหวนมาโอ้ปลาลาบเป็ดบักไงเฮ็ดเว้ย เลียดหลายๆเลียดเหี้ยเบิดเนาะ บ่ได้กินเด้
เออนี่แหละ
มันสิดูดเอาเลือดแม่สิ้น
แม่นอีหลี บ่ข้อยก็บ่ลืมซะล่ะว่าเอาหลายๆเนี่ย
ผมเขาจะเอากล้วยไว้ดีไหม
บ่สิเว้ากับอั่นคุณแม่เจ้าว่า
อืม
โอ้นะครับสิเฮ็ดแจ่วว่าซั่นเซฟใส่ว่าเพิ่นจะจุเนื้อหมูครับ ขมๆหน่อย
อิหยัง
พ่อใหญ่ป่อง
ก็นี่แหล้วตับแหล้ว
ผู้เราขอเว้นผู้นั้นพวกอันเตียเฮาอยู่วันศุกร์นี่ ส่วนทางเฮ็ดไอ้บะ
โอ้ยข้อยเห็นสองคนเด้ออย่าเขตตัวข้อย
โอ้ยเรา นี่นี่นี่ใครดังนี่ เขาให้เขา เขาเขาซอยให้พวกเนาะอยู่ร้านแม่อยู่ตลาดแม่
ย่างบ่ ก็เสียไปเรื่อยล่ะเฮ็ดเฮ็ดเป็นเฮ็ดบ่เป็นก็บ่แซ่บแล้วคิ้วให้
อืม
หมวย
โอ้ เจ็บใส่ผ้าจุอิหยังเขาเอิ้นไข่หลังบ่
ปาดหลายสิเฮ้ย นี่ใส่ใส่นี่ฟัก เล็กปีกกันใหญ่มันอาจจะเอาความหนักมันออกมันจะฟักกันนั้น
เฮ้ย
มันฟักขนาดกว่ากัน
จ้า อี
ก้นโคก
อ๋อ
นี่เบียนเบอร์เฮาก็ได้
มีอยู่
มันเบียนเนื้อนี่เบียนเบอร์
อืม
ตัว
อืม กินได้จังไดวะ
ย่างเดียว อันนี้คือยังล่มมาทุกขวดจังซั่น
กินได้จังไดพันกินได้จังไดอยู่นี่
ฮะ มาเข้าวางในนี่ร่มไว้ มาเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
บ่แล้ว เรียบร้อย
อืมเอา
อืม
โอ้แก้วในให้
เอา
แบกคนแก้วหน่อยดิเขาบอกว่าจะกินจะบวช
เก็บใส่ผ้าข่อยกินเด้อมื้อนี้
เนี่ยมามามาอันเอาอันไข่หลังมากันนะ
อืม ไข่หลัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาไหมครับ
จดไข่หลังสักปึ๊ดหนึ่ง
โอ้รู้เรื่องเลย ได้การอยู่ครับ
เดี๋ยวกระเพาะอยู่ใส่ที่ใส่ลงไป
อืม
มาห้องเดี๋ยวเอา
โอเค
ลูกการเล่นก่อน
อืม
เป็นของละอะไรกินเลยอ๋อมันเหนียว
อ๋ออย่าไปเถียงพ่อค้าขายหมูไม่ได้เขาเราเฮ็ดกับหมูมาแปดสิบแปดร้อยตัวแล้ว
เนี่ยเป็นเท่าได้เห็นล่ะ
อืมได้มาเปลี่ยนหันมาเป็นงานดีงานเดินครับผม
งานเดินไม่ดี นี่มีให้ดู
อืม อืม
ขอขอจุดจวดเลยครับ จัดให้สักสองดอกสิบอกให้
อืม เอา
พักดีใช่ปะเย้
เลยครับกินเลย อวดอืม เอาตามเลยยก ให้เจ้าเลย
เอาอยู่ครับเอาอยู่ครับเอา ที่ว่ากันให้มันอันนี้ก็มันเขาเอาไปมันสิสมัครคิดจังได
อืม
เน้นเน้นเลยบ่ใช่
อืม
คันบ่เสียบสิพาบ่าวไส้ไปหาหมอ
ขี่ไปยังทีกินของบ่แซ่บดิ
ที่นี่หมอให้เขาบ่เสียบ
อืม
อืม
เอาใส่อยู่บ่เซฟ ใส่
เออแล้ว
โอ้ยไปใส่ได้ใส่นั่น
บ่ได้ต้มไหม
แม่ต้องจะไปใส่เนี่ย
อืม
มหาลัยบ้าเหรอ อืม
ขอลวกมาเลยล่ะ
บ่
ลวกส้นตีนมันบ่ได้ลวกบ่ลวกหรอกว่าลวกขาวข้างตัวหา
เอาพูดออก โอ้เบ้
เมียงเมียงพอแล้วพอแล้วเอ้ยเอา
ย เบิ่งสะบัดคอเพิ่นเฮ็ดได้การนี่ครับนี่แหละครับพ่อค้าเพิ่นบ่ลืมอาชีพเก่าเพิ่นเด้
มันก็นั่งอยู่ล่ะนั่นมีดดวงอยู่นี่ล่ะ
เออนั่นล่ะ
เรื่องนึง เฮาคือมีอะไรมันหลายครั้งบอกเจ้าทำมีดบ่ค่อยอันนี้มัน มันอยู่ทงเนาะ
อืม
เอาหอมมาให้ช่วย
ว่ามันสิปรุงให้ ว่ามันสิอันนี้ให้
จุบ่ครับนี่
แม่น
โอ้เอา
คำนี้เอิ้นคำตาเหลียก
เดี๋ยว
เอาบ่มือจับ
ฮะ ปะตับเป็ดก็ยังกินอยู่
เอาแล้ว ชีวิตนี่จากยากเอาโอ้เจ็บท้อง
มา บอกแล้ว
อืม
มันผิดแต่คนละอย่างนี่ใส่มันเขาจะกินอันนี้มันกะมันบ่คือกันตัว
เรื่องบ่โสดจับกูเลยบ่อยาก
อืม อืมสดปานนี้
ไปยังไม่เขาต้มน้ำมาบอกเขาลวกมาบอก
อืม
โอ้มันบ่ติง <laughs> ลวกมันติง บ่
เฮ้ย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 
อืมอร่อยครับผม
ไม่ใช่ มันบ่ติง สดแท้ต้องติง จะบ่ได้ข่าวว่าจะสามตัวเอาไก่ใส่กินยางอยู่มีงามหัดหลังอะไรก็ จังสิว่าสด
ยังสิสดว่าจูงย่างไปพร้อมเนาะอืม
ไหลเขาผิวหน้าหัดหลังไหลเขา
โอ้ย
ตัวเนาะตามบ่สดมันนี่เอาตามมันนี่มาสด
อืม
อิหยังเรา มันบ่ติงพี่ดังกันดวงยางกระดึบกระดึบบ่
อืมมันบ่สดจังซั่น
ได้เยอะ ไปเยี่ยวโดดดงดงซาวครบไล่ครบออกน้ำร้อน ขางพระเขานะขางกระดงขางพระเขาบ่
อืม
ไม่มันเขาว่าอยู่นี่เอานี่
นี่บ่เขาแล้วเฮ้ย
ใช่ไหม
มันปาดอันนี้เนาะ
ผมมองถูกวักโอ้ยเล็กปีกับส่วน
เออก็เล็กปีเนี่ยมันปาดอยู่
อืม
ธรรมดาธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
บ่าวไทบ้านบ้านอีหลีแหละครับเนี่ย
นี่มัน
จักบ้านอิหยังครับผม
ตัวยัง
อัน
ซ้อนเหรอหรืออะไร ตะไคร้เนี่ย
เฮ้ยใครล้างไว้
เอาบ่ ไว้อยู่บ่ เอาไว้เห็นยังไง กิน
ตับบอกไม่ใช่รวด
ยำแล้วเป็นหยัง
ตับมันถือลมมาซื้อมันเลย บ่สดมันเลยสีอัน
โอ้ยใส่กระบอกย่างใส่เนี่ยเฮ้ย
บ่บ่บ่ใส่ก็ได้ครับ
ย่างใส่ซอยเอา
หมู ว่ามึง
ไหนดอกใส่เรือติดงานคนทางคน
อืม ประเภทก้อยหมูต้องให้ พ่อค้าขายหมูครับ เขียงหมูที่แล้ว
อืมเอาเอาอัน ตัดไป
อืม
ซอยนี่ น้อยๆไม่ต้องซอยใหญ่ซอยน้อยๆเพราะมันมีหลายไม่ได้ซอยน้อย
อืม โอ้ตับได้การนี่เว้ย ก็เห็นกระเจ้า มี เอาแมนเด้อ ก็ไปอีกว่า
นี่แม่น
กับอัน เอาก้าน ตับหมูขายไหม
อืม
โอ้ย ที่หนึ่งครับผม
ซอยลงมาผมจะค่าจะหายขาด
ได้คำใหญ่ๆเนาะคนกิน
เพราะว่ายัง
อืม
มันแก้แก้คราว
อืม
ไปลำเห็ดงูป่านก้อยงัวป่ะ
เฮ็ดหยัง
ป่านเนี่ยงัว
โอ้เฮ็ดแก้วนี่บ่แต่กินตับนี่บ่
บ่แล้วหมูเนี่ยหมูนี่ที่ อ้าวว่ะ
แต่กระเทียมหัวใหญ่บ่ที่นี่เอ้ากระเทียมหัวยังบ่วะ
อืม นี่กระเทียมเขาก็มี ฮึบอืมอร่อยจังเลย ครับผมใส่หอมหัวแดง ไปน้ำพร้อม
ลงมา
อืม
ปลูกไม่ได้ใครปลูกแล้วคนน้ำผมมันบินเป็นดี
เมื่อฝนที่เฮียอยู่
ลำหัว
แล้วก็เอา
เอามาอีก สองมันก็กินแล้วเอาเพิ่ง
อืมเนี่ยครับ เสพ
ใบไม้ครับเดี๋ยว
เราไม่ใส่ทางนี้ละอยู่ทางหลังกัน เอาอยู่บ่
ยัง
ว่าใส่อยู่บ่ว่าใส่ ไปนั่งนั่งไปเทงมาให้ดีกินเก็บห่อขา
อืมครับ
ฮะเฮ็ดหยังมาขึ้นนี่ย่างหัวขาหัวตีน
นั่นละรสจัดๆเลย
จัดหนักลูกบันแทนก็รู้ว่าเป็นหยังมา
บาดนี่เหยียบ เหยียบแก้ว
นั่นจังซั่นแล้ว ข้อยบอกเจ้าแล้วเจ้าจะไปเฮ็ดไรเจ้าว่า
โอ้ยนี่ครับขนาด บริก้อยเบิดเลยครับเนี่ยสามคน
อ้ออ้อเขาเอิ้น
อืม
เป็นแขนคือหมกฮวก
ครับ
เอาอันนั้นผักอีกบ่ผักอีกบ่ เฮือน
ผักยัง
บ่ใส่ บ่ผักอีกกับว่า ไอ้บักตูมก็มีเด้ แต่ว่าตอนนี้ไปเอาคันได้ไปเอาไปเอาบ่เท่านั้นล่ะ
โอ้ยนี่หอมหัวแดงนี่กัดไปกัดมันหมด
บ่ไปบ่ อืมมีผักกลับอยู่
เทียม
เอาอีกบ่ผักอ่ะเอาไปเอาใบประกอบบ่
บ่ครับบ่ ชวดอย่างเดียว
หรือว่าเอาอันนี้บ่อยู่ใกล้ๆแล้วมองออกมองซุมมันพอกินแล้ว
โอ้หอมแล้วครับ หอมแล้ว
เท้า
อืม
มีท้อง
นี่ครับ วิถีบ่าวไทยบ้านจากบ้านเอียงแหละครับ <laughs> บ้าน
บ้านป่าม่วงบ้านนั่นน่ะนี่ ผมสิมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วล่ะ
เอ้าได้ ได้ผู้ซอยแล้วบ่
เออกำลังหาอยู่นี่
<laughs> เซฟใส่ว่าเป็นผู้ซอยซะ
บ่ได้อยู่นี้
เอ้าเจ้ากับย้ายสำนักมาอยู่นี่ตัว
งานมาบ่ได้ดอก
ยังมาบ่ได้อยู่นี่
เออ
เหนียวเลย
คนละตำบลมาเลยเป็นยังมาบ่ได้ ข้ายังสิเฮ็ด
เป็นคนละตำบล
โอ้เด็ดซีมเด้ครับบัดที่นี่
ให้ใหญ่ ซ่อนบ่เดี๋ยวจัดให้
ง่ายไปใช้ก็ได้แต่ว่ามันง่ายบ่ได้ง่ายคือเห็นขี้เหี้ยน่ะมึง
โอ้ยมาสิเฮีย
เนี่ยไปใจช้อยว่าทำไมเขาจะได้เฮ็ดหยังบ่บอกห้ามึง
บ่อยู่หั่นโห
เขาสิได้ไปขยับขยายไป
อยู่ด้านไม่อยู่นี่เขาบ่ให้ง่ายออกง่ายเข้าเด้อ
อ้าวด้านนี้มันทั้งผู้บ้า
ก็ได้ละ
เอาเราเป็นคนดานเมกได้เหรอ
ง่ายไปสิบกว่าปีแล้ว
กูจะเป็นคนอยู่ไสบ่บ่อยู่ไสก็เป็นให้เขาล่ะ
มันไม่ใช่คนแถวนี้นะเนี่ย
ขึ้นแล้วก็ห้ามลงจะเอารุ่นบักคือจังมือนั่นแหละ
อืม
มือเต็มซอดแจ้ง จนมัน ไปให้ไปมันมือนอนนั่นล่ะ
โอ้ยนะครับ
ให้แบบนั้นจังเลยนะ
ก้อยหมู แบบฟักแล้วก็ใส่เลือดร้อยเลือดแต่เลือดบ่หลายปานใดครับแต่ว่าเป็นตาอร่อยอยู่ครับ เดี๋ยวซิมก่อนน้ำลายแตกแล้วครับ
พี่บักพริกหน่วยมันนำมาเด้อ ก้อยเขาว่าจะเฮ็ดว่าเฮ็ดเผ็ดคัก คันอยากให้มันเผ็ดเติมเพิ่มขึ้นไปต้องเอาเอาพริกนี่ใส่เอา
อืม อืม มื้อนี้ก็พาไปกินสามารถแต่ว่ามื้อนี้
ว่าจะมือนี้บ่กินสามารถ
บ่แบบ
เพราะว่ามันสามไฟซ้อนเลยนี่มันสามสี่ไฟเลยนี่ไงอยู่นี่
ตอนนั้น ซีมได้ครับเนี่ยหาซีมได้เนี่ย
อ่ะ ขนาดซีมบ่ซีมยังไงเอา บ่ใส่ซ้อนซ้ำนี่หรอกหัวตัวนี้เลยนะ
ได้การนี้ครับ
เอาเหรอ
อร่อยดี โอ้ แม่นอีหลี
สดแบบนี้
ประเภทหมูนี่ต้องให้ บ่าวเลโก้นะครับ
หอมแดงมา
อืม
ไอ้ดอก
เบ้
การปลูก
ย
มาหาบ่แนว
บัก การปลูกพริกนี่จะไปหาเฮ็ดต้นน้อยปานนั้น
บ่กูกูบ่ได้
เห็นน้ำเถียงให้เถียงหน้าคนนั่นดกต้นใหญ่มาเลย
นี่ครับ เห็ดฝักเนื้อ
ผมก็บ่ได้อยากให้มันต้นน้อยหรอกแต่มันต้นน้อยซะก่อนแหละมันจะไง
เอาลืม มาเข้ามาให้
ไปดูเขาไหม
ทุกเขาเจ้าใช่ล่ะเจ็บ เข้ามาอย่างไรที
เอามาแลกเอามาแลก
เข้ามาเห็นอย่างไรที
เอาขวด โสมเกาหลีเข้ามาแลก อันอยู่ใน
ตายมื้อนี้ผมอาศัย พอกินของน้ำเพิ่นนี่มื้อนี้แบ
จ้าจ้าจ้า
ตั้งใจจะมากินข้าวบ้านเนาะ
อืมเห็นว่าเจ้าก้อยหมูแซ่บผมก็ว่า
เฮ้ยนั่นแล้ว
ซื้อพอดี หาหมูมาก้อยให้บ้าวเล็กโกก้อยอยู่กินกันนะแม่นอีหลีครับเอาใส่อีก
จ้าไม่ต้องหายาก
ใส่อีกขั้นหนึ่งเลยปะ
บ่ใช่บ่ต้องใช้คำว่าหา
อืมอีกขั้นหนึ่งไหม
ไม่ต้องหายาก อ๋อมีสามดิไหม
ซ่อน นั่นแหละ
บ่สด
บ่สดบ่คุยบ่
นี่ไงง้อบอกไว้ให้หยัง
เห็นอยู่กูบ่เอาไปซื้อ
อืม มึงก็บอก แต่ว่ามึงก็สดคุย
คุย กระเทียม
อืม เดี๋ยว
หอมแดง
พริกแห้ง
นี่จะแนวเป็นยาบ่ได้ครับ
พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
อืม
โลละร้อย
ก็แล้วไอ้มือสาวขี่รถผ่านอ่านก็ดีเนาะป๊าดมันใหญ่แท้
อืม
เสียเงินก็หม่องเลย
ไม่ต้องว่าอะไรบอก
อืม
อ่ะ
แล้วพอเอาหอมแดงพริกแห้งกระเทียมอยู่
ไปหอด ไปหอดหนังเรื่อง
ลืมปิดไหมนะท่วงนะ
อ่ะ
อืม ป๊าดสาวในบรรทุกใหญ่
บ่
บ่บ่ข่อยมักอันไปบ้านลืมปิดไหมเนี่ย อืม
เนี่ยให้บ่
ผมเนี่ยให้แล้วเนี่ยผมนอนบ่ตีนสิน
อืม
บ่อัน บ่อันสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน ไอ้จ้ะว่าจะบวกไป วางใบเลย เดี๋ยวไปมัน เราสิบอกไปว่า อันมีข่าวมาแจ้งมาบอกเลย
อ่า
ก็ดลาอยู่หั่น
เมื่อแน่เดียว
อืมพวกไปยังไอ้ไอ้ยะ ผู้ซอยไหนขี่จักรยานมาบอกเอา
อืม
ไอ้ผู้ใหญ่บ้านจะลืมปิดใบบอก เพื่อนประกาศได้เศร้าเนี่ย
แม่มึง นี่เป็นจำนวนนี่สิ
เออของอยู่บริษัทเสียเพิ่นออกกัน
อืม
กับใบแล้ว
แสดงว่าอารมณ์มัน อารมณ์มาหลายคนทุกอย่าง
อืม
โอ้บ่ได้น้ำปลาเว้ย ไอ้เจ็บ ต่างเว้ยมึงเด็ก เทน่า
อันนี้เนี่ยที่ถามดูดูครับเห็น เอฟ ซี ถามนะครับเป็นโสมเกาหลีครับโสมเกาหลีแท้เลยนะครับราด
ปลูกว่าบาดปลูกไว้เองครับผม
มาจากเกาหลีเลยล่ะ
ครับผม สร้างมาไว้ให้เราเป็นตัน
ก็อย่าคือมันนี่แหละครับ เรื่องเจ้าเงา
แต่ว่าอร่อยอีหลีนะครับก้อยหมู กินน้ำไหนอร่อยย้ำนั่น
อืม เจ้า
แล้วจัดให้
เขาไม่เห็นอยู่บ่
บาเลโคจักมือครับ
ฮะ
จัดทรงผมให้เพิ่นรอๆที่เซฟใส่อยู่
เจ้าเขาไม่เห็นอยู่บ่
งาน
เจ้าอย่างนี้นะเขาเล่าอยู่นะ
บ่เดี๋ยวเห็นเจ้าถาเจ้าน่ะ
เออเขาเขารู้อยู่เขาจะไปทำกับเพิ่นน่ะ
อืม
แต่ว่าอย่าหัวเล่าเขาไม่เห็นบ่ ไปเลยบ่
ไปเลยบ้าบ่
อืม
ผมเนี่ยรถ จะไปตัว
อืม
เรือมันข่อยเนาะ
อืม ตอบส่งข่อยหาอาแจ๊
อืม
เจ้าจะรถเมื่อไหร่ก็เอาไป
อืม
มึงอยู่ไปทุนนี่บ่หนูหนาวตาย
อืม เดินเดินเขาแล้วเดินภูเขานะ
ผมมีเสื้อโค้ทสองตัว
อืม
โค้ทใหญ่เลย เอาไว้ถักกันนะอย่างเดียวเลย กันหนาว นี่มันคืออยู่ใจเอาไว้นอนน้ำ
หรือน้ำหากูเดี๋ยว
ฮะ
ก็กูไปสิ
โอ้ไปบ้านมึงก็ครับนี่กูนั่งหาอยู่เบกหาหากูมันขึ้นเนี่ย
อืม
หนึ่งตัว
พอครับ พอกินข้าวแซ่บครับผมพอแล้ว
หนาวตายกูไปฮะ
ใช่
อืม
ไอ้เจ้าลงมาส่ง
เนี่ยจะมึงอยู่ไรบ่ไรแล้วเฮียนบ้านมึงนะมึงไรแต่ว่ามึงกินกูนะ
ช่วงนี้จะพากันกินข้าวแล้วจะพากันเดิน เดินป่าเดินภูเขาแล้วไป
ออกทุดง
ออกทุกโลก
ออกเดินดง
จะไปตามหาอัน สร้างเผือกในในป่าในภูเขา
อ่า อืมตามหาตังไปปลาลึก
ตามห้อยก็เจ้ากัน
เขาจะไปสาไปลึกอ่ะ
เสียใจว่าพื้นที่เรา มีได้เฮ้ย แต่ขอ จุดถูกไว้ท่านเพิ่นว่า จะได้พ่อ นางฟ้าจำแลงลงมาอยู่
เจ้าหูว่าเป็นไงเพิ่นคือมักเก็บเก็บ ผู้เฒ่าก็เจ้ามีแต่ว่าไหนยังก็ ไปอันเก็บเห็ดพ่อแต่อย่างว่าไปเก็บเห็ดที่เจ้าจะพ่อแล้วเจ้าเราก็เลยไปหาเก็บแต่เห็ด
นี่พระบ้านมาบอกอยู่ว่าเราบอกกล่าวว่าความจริงครับ เห็นเจ็บได้อยู่ครับ
อืม
แล้วนั่นหรือหรือหินอ่ะ
อืม นี่มารวมอยู่เห็นที่ห้องไอ้เนี่ยบ่
อืม โอ้สดเลยดีป่ะ
มันเป็นเลียดเนาะ
ได้ดี
มันมันเดือดมาถึง
อืม
ต้องบายเลย บายเอา
โอ้เด็ดเด็ดเด็ดครับผม เมนูมื้อนี้ ก้อยหมู
เขาไม่ใช่ป่ะ
เก็บต่อ
นี่ครับ ต้องกินแบบนี้นะครับเด้อ
ก็บาย เพื่อเขามัก ว่าเรามักสด ดูเคยมักใบ หาในแบบ ที่อยู่มอยอ่ะ
อืม
บ่ที่กินห้อง น้ำหาย ให้เป็นตรงลงบ้านไง
อืม
ปั่นเขาก็ต้องเลี้ยวหาหรอก เอาเอาเอาตอนนี้นะเสียหลายไหม
อืม อืม คือกันเมื่อครับ แซ่บนะครับ วิธีบ้านให้บ้านอีดี จักบ้านได้
งงอยู่หาที่บอกบ้านซื้อไปในมือ
น่ะ
กระเทียม
เอามันเบิดบ่
อีว่ายังไม่เลย
โอ้ยหลังรถมีอีกอยู่ โอ้ย
มุ้ยไก่มุดนี่มันยังให้กลับ รอให้
อ
รอืไหนมาเปิดงานคุณบ่
มเอา คำใหญ่ๆแน่เด้อ อันละมันจังแซ่บครับผม
มึงบอกอย่างนี้
โอ้แสดงว่าเพิ่น ชอบ รส จัดนิดนึง
ขันมักสดต่อเฮ็ดแบบนี้เพื่อน
เฮ็ดจังได
เชี่ยเดียวเลย
เอา
เออเขา
เออเดี๋ยวเขาซื้อสด
อ่าลูกเคยมักสดอ้นอ้นเนื้อพ่อเฒ่ามักสดลูกเคยมักใบ
เออ อืม
เขาเอิ้นสด
อืม
นี่มึงบ่อยากกันนี่มันบ่
ดูบายไป
ขันมักสดได้นี่เปลี่ยนวิธีการเฮาก็ยังกินข้าวเจ้าเลย
โอเค ฮึบ
อืม
ผมบ่แซ่บไปหาหมออีหลีครับผม
หมอหมอ เอาเขาก่อน
นี่ครับเป็นจังแม่นนะแซ่บครับผม
อืม เอา
ผม
โอ้
ก็เอา
ไปแช่น้ำปลาซื้อหรอก
คักคักครับผม
เขาก็เอานี่ส่วนที่เฮาแซ่บส่วนที่มันกินได้เฮาเฮาบ่เรียก
อืมไปแช่น้ำปลา
เอา หอมหัวแดงออกมาเลยมันเบิดละจนนี่นะครับมันเข้ากัน
อืม แล้ว มันเป็นสูตร
ก็ก็ก้อยแซ่บแต่ว่าเฮ็ดจังไดนี่
สูตรเอาสดไหมบ่
สูตรเก่าก็ได้ก็ได้
มาสูตรสดอยู่บ่
สูตรสดคือสูตรก้อยเออคุยก็ได้ครับ
มักใบ
ไม่ใช่เนาะ
โอ้
บัวมาแกนมาแกน
นี่ครับ
ของอัน ปุ่น
อืม
ยังไม่แม่ศาสตร์เรามาเขา
มักมักแผ่นมักแผ่นอืม
เออ เราเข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 าเก็บไว้อยู่เขาลงหมองที
เฮ้ยมาแค้นมาแค้น หมากมันคืออะไรที่บอกที่ไทย
ประมาณ
อืม
โอ้ยมีคู่ยางเงินแล้วเขาเก็บไว้อย่างละ
มันหอม
สามสี่ถุงอ่ะ
เครื่องเทศทางเหนือมันหอมเขาไปอยู่กันสองสามปีมัน
อืม
หมากมันหมากต้นมันเว้ยต้นเครื่องต้นมันงิ้วคือต้นหมากอันโอ้ยเป็นยังไง
กินที่เรียกไงโอ้ยจนเขาก็อยากเนาะ
ว่ามันหอม
มันหอมตัว
เออ กินไปกินมาลึงมันเลยเอ้าเสียบ
มัก
หอมเขาเจ้าบ่ใส่หัวทางเฮาเด้
เหมือน
เขาเจ้าใส่พริกผงกันอยู่แต่ว่าใส่มาแคน ลู่เฮ้ยลู่
เราบ่ใส่ดอกเบี้ย
อืม ไว้บ่ใส่ยังไง
อ
บางบางคน
ืม เดี๋ยวกันครับผม
ลื้อนี่ ลู่นี่ เป็นเลือด เลือดเลยแหละ
โอ้
บอกว่าบ่บ่บ่ถึงบ่ได้การไปจุดต่ำที่หก
ก้อยไหนคือแซ่บเลยวะ
อันจุดต่ำที่หกเฮ้ยนี่ก็เครื่องลาบเหลวเนี่ย
เขาจะตำเตือนกินเยี่ยงปรุง
อืมแต่ว่าของทางเหนือนี่บ่เครื่องอะไรต้มเสียเดียว
เนี่ยถ้าเราตำเยี่ยงปรุงแบบนี้นี่ เอาน้ำหยอดลงนิดหน่อยเนาะค่อยๆโอ้ยกูกินน้ำเลยส่งมา
ได้กินมันติดใจ หอม
ในการอีกแล้วครับมื้อนี้เมนู เด็ดของบาเลโคครับผม
ลืมใส่ผงชูรส
ลืมใส่ผงรสบ่เอาเพราะมันแซ่บซะนะ
อื้อใส่อยู่บ่ละจำไม่ได้
อืม
เฮ็ดไปตามธรรมเนียมนะ
มันอร่อยแล้ว เขาท่าเขาท่าอืม คักคักคักกระผมมื้อนี่ นู่ แบบสามารถเนี่ย ไปเบิดล่ะ อืมในการในการ เดี๋ยวครับ ก้อยหมูแบบฟักครับผมใส่เลือดนิดๆหน่อย
มึงอยากกินของมันไก่บ่
อย่าลืมนะครับเด้อใส่ดีงัวครับผมขมๆนั่นเสียว
อืม
อิ่มแล้วไหม อิ่มแล้วบ่อยากบ่อยากคำว่าให้อิ่มบ่สิว่าอยาก มันบ่อิ่มก็บ่อยาก ก้อยก้อยหมูอยากแซ่บแล้ว
อืม
เฮ็ดบ่เป็น
เมนูใหม่ไหม
เฮ็ดบ่เป็น
กูเฮ้ยหรอก
บ่
ให้เป้าจะซื้อสองสูงเลย
ไก่บ่
เอาโลกูกลัวสองโล
ไก่บ่เอาไปบ่ กูก็บ่คือกัน
นี่นะครับ บ่าวเดโคเพิ่นเลี้ยงกัน มัก ซื้อมักตาบอดได้นะครับเนี่ย บ่เห็นหงเด้ ย่างต่ำไปทั่วทีบแหละครับ บ่าวเลโคเรา
ไม่ได้บอก แต่มึง
บอด
ดูแล
ไม่ได้บอก
ให้
บอด
นั่นแหละครับเต็มที่
นี่มันบอดไทยเฮ้ยบอดบอดนี่บ่ บ่บอดได้ไงมึง
เอาขอเงินยังงูมืด
นี่ครับเพิ่นมีบ่อน้ำบาดาลพร้อมเด้ โอ้สุดยอดสุดยอดครับมื้อมื้อนี้ แซ่บอีหลีก้อยหมูลอยเลือด
เอานะเก็บไปไป
เอ
ไป
เขา
อ
อยู่ดีมีแห้งครับผม
ต้องต้องต้อง
เอ้ย ร่ำรวยกันทุกคนครับ
นะ
โอ้
เดี๋ยวสิพากันไป
แต่เพราะมันพามันลม
เดี๋ยวพบพอกันไหมอีกเที่ยครับเพราะว่าจะขึ้นไปทั้งคู่ด้วยบาทที่นี่หาอยู่หากินโอ้
สวัสดีครับ
อาชีพเก่าคนตัวนี้
เอา
อืม
เตรียมการแล้วไป
อาชีพเก่า เดี๋ยวพบพอกันทั้งผู้ครับครัวปลายางพุ่นละครับกับเซฟออฟตึงทึ่งพุ่นละครับจะไปหาอยู่หากินทั้งพุ่น
ยังกันนะ
พอดีวันหยุดครับ
ได้เวลาแล้ว
อืม
โอ้ยมาดูเด็กหน่อยไปเรียนอยู่
โอ้ยแต่แต่แต่นั่นอันนี้ก็จะ
เขาไปเฮ็ดหยังบุ
ไอ้อันนี้ก็ไอ้ถุงเครื่องปรุงวะ
อะไรจ๊ะ
ลืมไหม เนี่ยหอยเนี่ยหอยไว้นี่
โอเคโอเคครับผมอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
จ้า